สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่ก็คือมีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะสำหรับทุกคนเลยค่ะผู้เลิกเป็นใครก็เศร้าไวๆเด้อจ้ะเด้อผู้เลิกมีเวลาก็มากินกาแฟน้ำเอ้ยค่ะกาแฟดำมื้อใหม่จ้ะหลังคนพักก็ว่ากาแฟดำนี่เพื่อสุขภาพเนาะค่ะเนาะแล้วแต่เนื้ออื่นเนาะค่ะนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นนั้นวิถีแต่ละมื้อของอันทางเฮือนเอ้ยค่ะกาแฟดำตอนเช้ากาแฟดำหอมๆมาว่าอันยังมืดอยู่เด้อค่ะทางเฮือนเอ้ยนี่ทางยุโรปเนาะค่ะมันเป็นตอนเช้าอยู่แต่ว่าพระอาทิตย์กำลังนะเริ่มขึ้นท้องฟ้าถ้าเหลียวไปทางพู้นนะคะมันสิเป็นสีชมพูงามตาดีค่ะชมพูอ่อนๆนะคะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะค่ะเนาะมาอันนั่งเบิ่งไปนำกันแล้วก็กินกาแฟดำหอมๆมันไปนำกันค่ะบ้านเราว่าเป็นสีเข้มๆเนาะค่ะเนาะสีแสดเข้มๆแม่นบ่คะเพราะว่าแสงพระอาทิตย์มันอันจ้าว่างั้นเถอะทางนี้มันออกชมพูท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะเธอกินนั้นกาแฟเลยนะไปถ่ายเบิ่งถ้าว่ามันพันบ่อันเหี่ยไปก่อน <coughs> มื้อนี้ตื่นแต่เช้านะไปหาหมอฟันค่ะพันนัดแต่เช้า ท้องฟ้านี่ก็ขึ้นเป็นสีอันส้มชมพูไวๆเนาะค่ะเนาะแป๊บเดียวนึงมันนี้เริ่มสว่างขึ้นละ มันนี้ก็ในจาม <coughs> หมดแล้วค่ะ กาแฟมื้อใหม่วันใหม่ เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มานั่งกันกินกาแฟเอ้ยเนาะค่ะเนาะโชคดีกันทุกบ้านสุขภาพแข็งแรงค่ะพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ